สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมวันนี้ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกกับท่านผู้ชมทุกคนนะซึ่งตอนนี้แฟนเพจ CNNJ นะครับผมที่มีผู้ติดตามอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน คนเนี่ยโดนแฮ็กไปนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งเรื่องราวมันเป็นไปมายังไงนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้เลยนะครับทุกคนซึ่งในวันพุธที่ ห้า ตุลาคมนะครับผมเวลา สองทุ่มนะก็มีคนบุกรุก Facebook ของผมนะครับหรือจะเรียกว่า Facebook ส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับผมซึ่งคนที่เข้ามาแฮ็ก Facebook ของผมเนี่ยผมขอเรียกในนามว่าแฮกเกอร์นะครับทุกคนซึ่งเขาก็ได้เข้ามาแฮ็กและเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ใน Facebook ส่วนตัวของผมนะเป็นเบอร์ของเขาในลำดับแรกเลยนะครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าเขาเข้ามา Facebook ของผมได้ยังไงนะครับทั้งๆที่ผมเนี่ยล็อกสองชั้นเอาไว้นะใน Facebook นะซึ่งเขาเนี่ยก็มาเปลี่ยนเป็นเบอร์โทรที่ขึ้นต้นด้วยว่าสามสามนั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นเบอร์ต่างประเทศแน่นอนนะครับไม่ใช่เบอร์ที่ประเทศไทยนะถ้าเกิดว่าเป็นเบอร์ที่ประเทศไทยนะครับผมก็จะเริ่มขึ้นต้นด้วยบวกหกหกนั่นเองนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นเบอร์โทรของเขาในลำดับแรกนะครับผมเพื่อจะมายึดบัญชีของผมหรือว่าบัญชี Facebook ส่วนตัวของผมนั่นเองนะครับผมจากพิกัดที่ผมเห็นเข้าสู่ระบบนะครับผมก็บอกว่าใกล้อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนแต่ว่าพิกัดอยู่ที่ประเทศแคนาดานั่นเองนะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคนที่เป็นแฮกเกอร์เนี่ยเขาอยู่ประเทศแคนาดาจริงหรือเปล่านะครับทุกคนก็ลองเอาเบอร์โทรไปตรวจสอบดูก่อนนะครับต่อมานะครับผมเขาก็ได้ทำการเปลี่ยนอีเมลนะครับที่ผูกกับ Facebook ของผมอยู่นะครับผมเปลี่ยนเป็นอีเมลของเขานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งในตอนนั้นนะครับผมก็มี Gmail นะครับที่ผมใช้ผูกกับ Facebook ของผมเนี่ยหรือจะเรียกว่า Gmail ของผมนะครับผมส่งมาบอกว่าคุณได้ทำการเปลี่ยน Gmail หรือว่าทำการเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยก็ทำให้ผมตกใจมากเลยนะครับผมว่าเออผมไปทำอะไรผมไปเปลี่ยนตอนไหนนะผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเวลาสองทุ่มนะครับผมผมก็นั่งกินข้าวอยู่นะพอผมเข้าไปที่หน้า Facebook แล้วนะครับผม Facebook ก็แจ้งเตือนขึ้นมาว่า Selsun คุณหมดอายุแล้วนั่นเองนะครับซึ่งในตอนนั้นผมเนี่ยก็ทำอะไรไม่ถูกเลยนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะผมพยายามเข้าสู่ระบบ Facebook ของผมอีกครั้งนะครับก็ไม่สามารถเข้าได้เลยนะครับทุกคนซึ่งในตอนนั้นผมก็ทำได้เพียงรายงานกับเจ้าหน้าที่นะครับผมเพื่อกู้ Facebook บัญชีของผมคืนนั่นเองนะครับทุกคนถามว่าในตอนนั้นเนี่ยผมสามารถกู้คืนได้สำเร็จไหมผมก็กู้คืนได้สำเร็จนั่นเองนะครับทุกคนเพราะว่าผมเนี่ยพยายามยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนกับเจ้าหน้าที่นะครับผมซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ส่งข้อความหรือว่าส่งแพลตฟอร์มมาให้กรอกทาง Gmail ที่ผมใช้ผูกกับ Facebook นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งผมก็ได้ทำการกู้บัญชี Facebook ของผมคืนได้สำเร็จนั่นเองนะครับแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นกับผมนะครับผมเมื่อแฮกเกอร์รู้ว่าบัญชี Facebook ส่วนตัวของผมเนี่ยเป็นผู้ดูแลในเพจ CNNJ นะครับผมจากนั้นเขาก็ได้ทำการมาเปลี่ยนอีเมลข้อมูลติดต่อสำหรับบัญชีโฆษณาเป็นของตัวเองนะครับทุกคนและทีนี้เขาเนี่ยก็มาเพิ่มบทบาทให้กับตัวเองนะครับพอเพิ่มบทบาทให้กับตัวเองที่อยู่ในเพจของผมแล้วใช่ปะล่ะเขาก็ได้ทำการเตะผมออกจากเป็นผู้ดูแลนั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งผมก็งงมากนะ ซึ่งตอนที่เขาเตะผมออกจากผู้ดูแลเนี่ยทำไม Gmail ถึงไม่ส่งมานะ ว่าเตะออกจากผู้ดูแลอะไรประมาณนี้นะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะครับผม ในคลิปนี้ผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยก็กำลังกระตือรือร้นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะฮะ ผมก็ทำได้เพียงมาอธิบายให้ฟังนั่นเองนะครับ ผมอาจจะอธิบายได้ไม่ชัดเจนนะ อาจจะสับสนอะไรบ้างนะครับ ทุกคนก็ต้องใช้สมาธิในการรับฟังของผมด้วยนะครับ ทุกคน และทีนี้ถามว่าผมพยายามติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Facebook ไหมนะครับ ผมก็พยายามเดินเรื่องหรือว่าทำอะไรต่างๆนะ เพื่อติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Facebook นะครับผม แต่ก็ไม่มีช่องทางให้ผมติดต่อนั่นเองนะครับผม และทีนี้ผมไปดูคลิปใน Youtube นะว่าเขาสอนกู้เพจคืนหรือว่าทำอะไรคืนเนี่ย ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกให้กดไปที่หน้าความช่วยเหลือใน Facebook ใช่ปะล่ะ ผมก็กดเข้าไปนะครับ แล้วทีนี้ก็จะมีแชทของเจ้าหน้าที่เด้งขึ้นมาใช่ปะล่ะ แต่ว่าในบัญชีของผมนะครับผมไม่มีแชทเจ้าหน้าที่เด้งขึ้นมาเหมือนกับคนอื่นเลยนะครับทุกคนต่อมานะครับคนที่ผมเนี่ยเข้าไปดูใน Youtube นะครับผมเขาก็บอกว่าต้องโปรโมทพวกคลิปอะไรต่างๆนะที่มีเพจอยู่ปัจจุบันนั่นเองนะครับหรือว่าเป็นเพจอะไรก็ได้นะให้เขาไปโปรโมทพอโปรโมทเสร็จจะสามารถแชทกับเจ้าหน้าที่ได้ ผมก็พยายามทำนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาเป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ด วันแล้วนะแชทของเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่เด้งขึ้นเลยนะครับไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อนะ เพื่อจะเอาเพจของผมคืนได้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็มีเพียงแค่แบบว่าให้ความหวังกับตัวเองนะครับผมว่ายังไงเนี่ยเพจของผมเนี่ยต้องกลับคืนมาให้ได้นะครับทุกคนอย่างไรแล้วทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับซึ่งก็ทำให้ผมเนี่ยหมดหวังเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเพจที่แบบว่าสร้างรายได้นะครับเพื่อจะมาเลี้ยงครอบครัวของผมนั่นเองนะครับทุกคนทุกอย่างเนี่ยที่ผมทำมาหรือว่าสร้างมานะครับผมผมก็สร้างด้วยใจนะแล้วก็พยายามเต็มที่นะครับทุกคนแต่ก็มาเสียไปแบบง่ายๆอ่ะผมก็ไม่เข้าใจกับตัวเองเหมือนกัน ไม่เข้าใจกับชีวิตตัวเองนะว่าต้องมาเจออะไรที่มันแย่ๆอะไรแบบนี้นะครับทุกคนเฮ้ยผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะทุกวันนี้ผมก็ไม่มีจะกินอยู่แล้วอ่ะทุกคน <laughs> แล้วทีนี้เพจของผมเนี่ยที่ผมใช้สร้างรายได้เนี่ยก็โดนแฮ็กไปแบบหน้าด้านๆจะเรียกว่าหน้าด้านๆก็แล้วกัน ผมก็ต้องขออภัยในคำพูดที่มันไม่เหมาะสมด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าผมก็เสียใจจริงๆอ่ะทุกคนไม่รู้ว่าจะไปยังไงต่อนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็เพียงแค่หวังว่าแชทเจ้าหน้าที่นะครับผมจะเปิดให้ผมสามารถแชทกับเจ้าหน้าที่ได้หรือว่าติดต่อกับเจ้าหน้าที่ได้นะ ถ้าเกิดว่าผมสามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Facebook ได้นะครับป่านนี้ผมก็คงได้เพจคืนแล้วนะครับผมแต่ถามว่ามันผ่านมากี่วันแล้วนะที่ผมพยายามกู้เพจของผมคืนเนี่ยหรือว่าทำอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ผ่านมาเป็นระยะประมาณ แปด วันแล้วนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้ก็เป็นวันที่ แปด แล้วนะครับซึ่งในตอนที่ผมเนี่ยโดนแฮ็กวันแรกนะครับผมก็ยังไม่ได้มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่มีเวลาว่างนะครับผมก็ต้องได้เรียบเรียงข้อมูลเพจของผมหรืออะไรต่างๆนะเพื่อจะกู้เพจคืนนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เตรียมเอกสารหรือว่าอะไรต่างๆแล้วแหละเพื่อจะกู้เพจคืนซึ่งใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้เพจคืนนะครับผมผมก็ให้เพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะได้คืนนั่นเองนะครับเพราะว่ายังไม่สามารถติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Facebook ได้นั่นเองแต่ถ้าเกิดว่าติดต่อกับเจ้าหน้าที่ Facebook ได้นะครับผมผมก็จะให้อยู่ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่สามารถกู้เพจคืนได้นะครับผม แต่ว่าผมก็ทำได้เพียงแบบว่าสร้างเพจใหม่ไว้รอนะครับ เพราะว่าผมก็กลัวว่าจะไม่สามารถกู้คืนได้นะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเพจใหม่ของผมนะ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามให้ผมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เพจเก่าคืนนะครับ ผมก็จะเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่นะครับ แต่ถามว่าการที่ผมเริ่มต้นใหม่เนี่ยมันมีความรู้สึกดีๆกับผมหรือเปล่านะครับ ผมตอบได้เลยนะครับ ผมว่าไม่นะครับทุกคนมันไม่มีความสุขเลยนะ เพราะว่ากว่าที่ผมจะสร้างอะไรมาได้ในแต่ละอย่างเนี่ยคือมันยากมากอะทุกคนจริงๆนะคือผมก็สร้างเพจใหม่ไปแล้วอะแล้วทีนี้ผมไป stream ดูก็ไม่มีคนดูเลยนะครับผม คนดูก็เพียงแค่แบบว่าเข้ามาผ่านๆมาดูแค่ สองสาม คนเงี้ยเนี่ยก็ทำให้ผมท้อเลยนะครับ ซึ่งในตอนนั้นก็ทำให้ผมนะครับผมคิดถึงบรรยากาศเก่าๆนั้นในเพจเก่านะครับ เวลาที่ผม stream เนี่ยก็จะมีน้องๆในเพจนะครับผมเข้ามาแสดงความคิดเห็นหรือว่าอะไรต่างๆนะ แบบเข้ามาทักทายหรือว่าสวัสดีพี่คนนั้นพี่กินข้าวยังสบายดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้ผมเนี่ยคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นนะครับผม ผมเนี่ยก็ไม่มีความสุขกับเพจใหม่เลยนะในปัจจุบันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าผมเนี่ยไม่ได้เพจเก่าคืนนะครับ ผมก็จะมาเริ่มต้นใหม่กับเพจนี้แหละครับทุกคน ทุกคนก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมได้รับฟังข่าวนี้แล้วนะครับ ก็มากดติดตามเพจใหม่ให้ผมหน่อยนะครับ เพราะว่าเพจเก่าของผมเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้คืนหรือเปล่านะ แต่อย่างไรแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าผมได้เพจคืนนะครับ ผมก็จะมาทำคลิปหรือว่ามาบอกข่าวสารกับท่านผู้ชมอีกทีนั่นเองนะครับทุกคน จริงๆแล้วก็ไม่ใช่ว่าจะมีแค่ผมนะครับที่โดนแฮ็กไปนะก็มีหลายคนมากเลยนะครับที่โดนแบบผมนะ ซึ่งในปีนี้นะครับผมจะบอกได้เลยนะว่าแฮกเกอร์เนี่ยระบาดขึ้นเยอะมากเลยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับผมว่าป้องกันยังไงนะ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ไปใส่เบอร์โทรล็อกอินสองชั้นใน Facebook เนี่ยก็รีบไปใส่ซะนะครับเพื่อเป็นการป้องกันบัญชี Facebook ส่วนตัวของท่านผู้ชมนะครับผมผมก็จะมาบอกเรื่องราวดีๆแบบนี้นะครับโอเคครับทุกคนเรื่องราวก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมถ้ายังไงผมได้เพจเก่าคืนหรือว่าได้เพจคืนนะครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนแต่ว่าผมเนี่ยก็ต้องได้ทำเพจใหม่ไปก่อนนะครับเผื่อไม่ได้เพจเก่าคืนนั่นเองนะครับก็ฝากไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคนอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้รับรู้อีกทีนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่กดติดตามให้ผมหรือว่าสนับสนุนหรือว่า support ผมมาตลอดนะครับทุกคนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ต้องได้ไปหาเอกสารหรือว่าไปเดินเรื่องกับเพจของผมนะครับผมโอเคครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย